มีข่าวดีมอเตอร์เวย์สาย 81 บางใหญ่กาญจนบุรีมาฝากค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้ใช้มอเตอร์เวย์สาย 81 บางใหญ่กาญจนบุรี ซึ่งเป็นการเปิดทดลองใช้ตลอดเส้นทาง ปกติก็จะได้ใช้กันทุกวันศุกร์บ่าย 3 ถึงวันจันทร์ 9 โมงเช้า เข้าออกได้ 3 ด่าน ได้แก่ด่านบางใหญ่ ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก และด่านกาญจนบุรีค่ะ ยกเว้นช่วงที่มีวันหยุดยาวต่อเนื่องหลายวัน ก็จะเปิดให้บริการจำนวนวันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีการเปิดให้บริการด่านมากขึ้น อย่างช่วงวันแม่ที่ผ่านมา เราก็เข้าออกได้ 7 ด่านจากทั้งหมด 8 ด่าน ส่วนข่าวดีที่นำมาฝากวันนี้คือเริ่มวันนี้เลยนะคะ ที่เราทำคลิปกันวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคม 2568 ค่ะ ต่อไปนี้ทุกสุดสัปดาห์นะคะ ยังคงเปิดวันศุกร์บ่าย 3 ถึงวันจันทร์ 9 โมงเช้าเหมือนเดิม แต่เพิ่มจำนวนด่านค่ะ จากเดิม 3 ด่านต่อไปนี้ เราจะเข้าออกได้ 7 ด่านเหมือนช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาแล้วนะคะ นั่นคือสามารถเข้าออกได้ที่ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรีค่ะ ส่วนอีกหนึ่งด่านที่ยังไม่เปิดก็คือด่านศีรษะทองนะคะ เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการติดตั้งระบบและทดสอบระบบค่ะ แต่อย่างน้อยคุณผู้ชมก็สบายใจกันขึ้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเราสามารถเข้าออกได้ถึง 7 ด่านแล้ว เพราะฉะนั้นการเดินทางต่อไปนี้ก็สะดวกแน่นอน ส่วนจุดพักรถจะเป็นจุดพักรถชั่วคราวก่อนนะคะ ระหว่างที่รอการก่อสร้างที่พักริมทางแบบเต็มรูปแบบ จุดแรกจะอยู่ที่นครปฐมนะคะ กิโลเมตร 47 ตรงนี้เลยค่ะ มีห้องน้ำให้บริการนะคะ ส่วนจุดที่ 2 กิโลเมตร 71 ตรงนี้เลยค่ะ เป็นจุดพักรถชั่วคราวท่ามะกา เพราะฉะนั้นก็แวะเข้าห้องน้ำกันได้ 2 จุด และฝากย้ำคุณผู้ชมอีกรอบนะคะ ช่วงของการเปิดทดลองใช้เส้นทางตรงนี้อนุญาตเฉพาะรถยนต์ 4 ล้อ จำกัดความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากเส้นทางยังไม่เสร็จครบทั้ง 100% หมายถึงเรื่องของการทำงานบนสายทางนะคะ รอเอาไว้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ รถยนต์ 4 ล้อใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ